สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ สี่ ทีม ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ไปแล้วนะครับ โดยคู่ที่แฟนบอล ชาวไทยน่าจะให้ความสนใจมากหน่อยนะครับ ก็เป็น ลิเวอร์พูลกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ที่นัดแรกเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ที่ฝรั่งเศสนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แบบพลิกความคาดหมายจากรูปเกมจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บสามแต้มออกมาได้ แต่ว่าพวกเขาก็ทำได้นะครับ กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เชื่อว่าแฟนบอล หงแดงเองก็คงจะมั่นใจนะว่าทีมจะสามารถอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแบ่งแต้มกันไปนะกับทีมจ่าฝูงจากลีกเอิง แต่ว่าก็เป็นจังหวะความผิดพลาดนะครับ ความไม่เข้าใจกันของผู้เล่นในเกมรับกับผู้รักษาประตู แล้วก็ความยอดเยี่ยมของ ผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างอุสมันเดมเบเล่นะครับที่เข้าไปกดดันจนสุดทางนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่แนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยผิดพลาดนะครับ บอลก็ไปหยุดอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เดมเบเล่เนี่ยใช้ โอกาสที่เขาตามเข้าไปเนี่ยยิงเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เป็นประตูที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคลายความกดดันตั้งแต่ต้นเกม และทั้งสองทีมก็สู้กันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่าสำหรับแฟนบอลที่นอนดึกนะครับ แต่ว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็คงจะผ่านค่ำคืนที่แล้วมาอย่างยากเย็นนะครับ หลังจากที่ไปแพ้จุดโทษผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ หลังจากที่ดาร์วินนูนเยสยิงก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุมม่าเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมพุ่งไปเซฟเอาไว้ได้นะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียเปรียบ นอกจากนั้นเคอร์ติสโจนก็มายิงพลาดไปอีกคนหนึ่ง ส่วนทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะที่ได้รับโอกาสยิงจุดโทษสี่คนแรก เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยิงกันต่อนะ เพราะว่าในสี่คนแรกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงก็นำลิเวอร์พูลไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ว่าคนที่ห้าจะยิงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนผลการแข่งขัน ให้หงแดงเนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะ ก็จบเกมไป ลิเวอร์พูลก็ตกรอบไปตามระเบียบนะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าเสียดายนะครับพวกเขาอุตส่าห์จบรอบลีกเฟสด้วยการเป็นจ่าฝูงหรือว่าเป็นทีมที่ทำแต้มได้สูงสุดนะครับจากทั้งหมดสามสิบหกทีมแต่ว่าต้องโชคร้ายจับสลากไปเจอกับทีมที่ผ่านรอบเพลย์ออฟมาอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่ายังไงก็ตามปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นผิดหูผิดตานะครับหลังจากที่แพ้อาร์เซนอลมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสพวกเขาก็ได้รับคำชมอย่างมากนะครับกับการเป็นทีมที่ดีขึ้นแม้ว่าจะไม่มีซูเปอร์สตาร์ในทีมอย่างเลโอเนลเมสซี่เนย์มาร์หรือว่าเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้อีกแล้วนะครับคนที่ทำให้ทีมดูน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในนาทีนี้ของปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับอดีตนักเตะของบาร์เซโลนานั่นเองซึ่งในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสกับอาร์เซนอลเนี่ยเดมเบเล่ถูกทางลุยส์เอนริเก้นะครับลงโทษไม่ให้มีส่วนร่วมนะครับเนื่องจากมองว่าเจ้าตัวขาดความมุ่งมั่นนะครับส่วนคู่อื่นๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาซึ่งได้แข่งเป็นคู่แรกนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยก็เอาชนะเบนฟิก้าไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับรวมสองนัดเนี่ยบาร์เซโลนาก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องเจอกับผู้ชนะระหว่างลีลซึ่งจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งก็จะทำการแข่งขันกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันกันสักนิดหนึ่งนะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกก็บุกไปตอกย้ำความเหนือชั้นนะครับเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ไม่มีฟลอเรนเวิร์ตเนี่ยไปสองประตูต่อศูนย์นะครับรวมสองนัดไบเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งก็จะไปเจอกับอินเตอร์มิลานซึ่งก็ตอกย้ำความแข็งแกร่งนะครับเปิดบ้านเอาชนะเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากที่นัดแรกบุกไปเก็บชัยชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ก็รวมสองนัดพวกเขาผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยประตูรวมสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและผู้ชนะของการพบกันระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็จะต้องไปเจอผู้ชนะระหว่างบาร์เซโลนากับทีมใดทีมหนึ่งระหว่างดอร์ทมุนด์หรือว่าลีลนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ผ่านลิเวอร์พูลมาได้ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็ไปยืนรอในรอบแปดทีมสุดท้ายเพื่อที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างแอสตันวิลล่ากับคลับบรูชซึ่งดูยังไงแอสตันวิลล่าก็ไม่น่าจะแพ้คลับบรูชในบ้านของตัวเองนะครับผมว่าคู่นี้ก็สามารถพูดได้ว่าจะเป็นการเจอกันของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกับแอสตันวิลล่าและผู้ชนะของคู่นี้ก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างทีมใดทีมหนึ่งนะครับซึ่ง น่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือไม่ก็เรอัลมาดริดที่มีสถานการณ์ที่ได้เปรียบคู่แข่งนะครับอย่าง พี เอส วี ไอโฮเฟนที่แพ้อาร์เซนอลมาแล้วหนึ่งประตูต่อเจ็ดในนัดแรกนัดนี้เนี่ยปีเตอร์บอสเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าพวกเขาคงจะต้องไปโฟกัสที่เกมลีกแทนซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นการ rotation ของทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ในนัดนี้เช่นเดียวกับอาร์เซนอลซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ให้ผู้เล่นหลายคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามนะครับได้ลงไปโชว์ฝีเท้ากันบ้างนะครับ อย่างที่ได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ ส่วน ทีมที่ต้องสู้กันอย่างหนักนะครับในค่ำคืนนี้ก็คือแอตเลติโกมาดริดที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้นะว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเพราะว่า ถ้าเราจะมองว่าเรอัลมาดริดเหนือกว่าด้วยความที่นัดแรกชนะมาแล้วก็ดูหน่วยก้านน่าจะดีกว่าดูดีกว่าแต่ว่าสถิติการพบกันที่บ้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับระหว่างสองทีมนี้เนี่ยก็เจ็ดครั้งหลังสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะ เสมอไปสามครั้งแล้วก็เอาชนะเรอัลมาดริดได้ถึงสามครั้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยถือว่าเดิมพันสูงมากก็มีเท่าไหร่ก็ต้องใส่กันให้หมดนะครับซึ่ง เราอาจจะได้เห็นการตัดสินกันเพื่อผ่านเข้ารอบด้วยการดวลจุดโทษกันอีกคู่หนึ่งก็เป็นไปได้นะครับสำหรับผมมีความ รู้สึกแบบนั้นสังหรณ์ใจแปลกๆว่าคู่นี้เนี่ยจะต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษแล้วก็เป็นแอตเลติโกมาดริดที่ได้ผ่านเข้ารอบไปแหมเข้าข้างตัวเองเหลือเกินนะอยากให้เป็นแอตมาดริดมากกว่าที่จะเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่จะเข้าไปเจอกับอาร์เซนอลโดยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยจะแข่งกันในวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้าเมษายนนะครับเป็นนัดแรกในขณะที่นัดที่สองจะแข่งขันกันในวันที่สิบห้าแล้วก็สิบหกเมษายนนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถือตั๋ว มากกว่าครึ่งใบนะครับที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายในช่วงเวลาดังกล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองในค่ำคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีลีลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในขณะที่ เวลา สามนาฬิกาก็จะมีแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูซแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดนะครับจะได้บุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดซึ่งผู้ชนะคู่นี้จะได้ พบกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาในการเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการเมื่อรวมสองนัดนะครับในการเล่นกับ พี เอส วี ซึ่งแพ้อาร์เซนอลมาแล้วในนัดแรกหนึ่งประตูต่อเจ็ดก็คงต้องบอกแฟนบอลอาร์เซนอลว่าคงจะต้อง ฝากความหวังของฤดูกาลนี้เอาไว้นะครับกับผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คงจะจบลงแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการก็ตามนะครับสิบห้าแต้มที่เราตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึงแม้ว่าจะแข่งขันน้อยกว่าพวกเขาอยู่หนึ่งนัดเนี่ยมันก็ถือว่าห่างไกลเกินไปนะครับกับเก้านัดที่เหลืออยู่นะครับซึ่งถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้ในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ทำแต้มขยับเข้าไปใกล้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับก็ยังจะตามพวกเขาอยู่สิบสองแต้มกับอีกเก้านัดที่เหลือนั่นแปลว่าอาร์เซนอลจะต้องหวังให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไปถึงสี่นัดในขณะที่อาร์เซนอลจะต้องชนะรวดซึ่งนั่นก็จะทำให้แต้มเนี่ยกลับมาเท่ากันนะครับทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันที่ผลต่างประตูได้เสียซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลมีสี่สิบสองลูกนะครับอาร์เซนอลมีอยู่ยี่สิบแปดลูกก็ต่างกันอยู่ประมาณสักสิบสี่ลูกถามว่ากับสี่นัดที่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ไปจริงๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องเสียไปอย่างน้อยสี่ประตูกับผลต่างที่เกิดขึ้นในขณะที่อาร์เซนอลจะต้องบวกอย่างน้อยก็ต้องสี่ประตูแต่ถ้าจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้เนี่ยอาร์เซนอลจะต้องยิง โดยเฉลี่ยก็ต้องได้ผลต่างนัดละสักสองประตูนะครับโดยเฉลี่ยประมาณสองประตูก็จะทำให้อาร์เซนอลมีผลต่างประตูได้เสียอยู่ราวๆสักสี่สิบหกลูกนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลที่ผลต่างประตูได้เสียจะติดลบไปในนัดที่พวกเขาแพ้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสี่ลูกนะครับแต่ว่าในนัดที่พวกเขาชนะเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าชนะด้วยผลต่างประตูได้เสียเท่าไหร่อันนี้คือ โอกาสที่เป็นไปได้มากสุดของอาร์เซนอลนะครับแต่ถามว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ถึงสี่นัดในห้านัดหลังสุดไหมแม้ว่าพวกเขาจะเสียอกเสียใจนะครับกับการที่ตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ไปเต็มที่ก็อาจจะหลุดเสมอนัดสองนัดมีแพ้ไปบ้างอีกหนึ่งนัดอะไรแบบนี้มันมันก็เกิดขึ้นได้แต่ผมไม่คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ได้ถึงสี่นัดกับเก้านัดที่เหลือถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในสภาวะสภาพจิตใจที่ดูแล้วน่าจะสวนทางกับอาร์เซนอลนะครับจากผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เกิดขึ้นเอาล่ะนั่นก็คงจะพอหอมปากหอมคอนะครับก่อนที่เราจะได้ พูดกันได้เต็มปากเต็มคำในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับความสำเร็จของอาร์เซนอลในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังไงคืนนี้เนี่ยตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้นะครับยังไงฝากแฟนมาทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ